เขาบอกไปนู่นก็ได้แต่หนูจะกลับไปหาแม่หนู
ก็คือตอนเนี้ยพ่อเขาอยากจะให้หนูไปหาพ่อทำไมหนูถึงรู้สึกว่าหนูอยากกลับไปที่แม่เลย
เพราะว่าแม่หนูเลี้ยงลูกหนูไง
อ๋อโอเคโอเค ก็คือถ้ากลับไปทางนู้นน่ะเรามาอยู่ที่นี่นานยัง
เป็น
ก็คือมาพร้อมแฟนนะเนาะ
หนูมาคนเดียวอะ
หนูมาคนเดียวแสดงว่าหนูมาหางานทำที่นี่
ใช่
แล้วมีเพื่อนมีอะไรมาก่อนไหม อ้าวแล้วทำไมหนูถึงมาเลือกลงที่นี่
เพราะว่า อยู่ของวรกิจอะค่ะ
อ่าตลาดวรกิจ
อยู่ในเครือแถวแถวนู่นนะคะแล้วหนูก็ตอนนั้นหนูทำงานโรงงานตอนนี้มาขายของกับพี่สาว
อ่า อ่า อ่ามาขายของกับพี่สาวแล้วตอนนี้พี่สาวอยู่ไหนอะ
ที่เนี่ยค่ะ
เป็นคนรู้จักกันหรือว่าเป็นญาติกันเลย
เป็นคนรู้จักกัน
อ๋อเป็นแค่คนรู้จักกันแต่แล้วก็พอดี แฟนอายุเท่าไหร่ละ
ไม่เคย
26อ่ะ แล้วแฟนคือก่อนหน้านี้เคยทำร้ายหนูมาก่อนไหม
ก็ทะเลาะกันแล้วก็ตีกันบ่อย
เหรอ แล้วอันนี้ถือว่ารุนแรง เฮ้ยมันบวมด้วยว่ะ ใช่ไหม
อยู่กับลูกหนูก่อน
หนู พี่ถามหนูแบบตรงไปตรงมานะ คือคิดว่ามันเป็นแค่การทะเลาะกันแล้วเดี๋ยวก็กลับมาดีกันหรือว่าหนูไม่เอาละ
ไม่เอาแล้ว
เพราะ คือพี่ไม่ได้บอกว่าให้จะให้เลิกไว้แล้วอะยังไงเดี๋ยวก็โดนแล้วก็ทะเลาะกันแบบนี้แน่ๆพี่ก็คิดว่า ไอ้เจอกันยากหน่อยหรือว่าคือเขาทำงานอะไรอะอยู่ที่ไหน
งานโรงงาน
ที่ไหนนะ
งานโรงงาน
หมายถึงแฟนอะ
ใช่ค่ะ
งามวงวาน อ๋อแต่ก็ไม่ได้เป็นคนแบบว่าเป็นวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์กันไม่ใช่ใช่ไหม อืม ได้กี่ขวบแล้วเนี่ย
คืออย่างนี้ ที่เดินมาเปิดร้านใช่ไหม พี่ก็ตกใจเห็นนอนอยู่ข้างร้านสองคน ใครจะไม่ตกใจเนาะ <laughs> นั่นแหละ ก็เลย สอบถามเขาว่าเออไปยังไงกินข้าวหรือยัง แล้วก็ถึง มานอนอยู่ข้างร้านได้
ครับ
สภาพพื้นก็ มันก็เปื้อนนะ
อืม
ฝุ่นนะ ก็เลยทำไงล่ะ โทรหาท่านสสนั่นล่ะ
อืมอืมให้เขามาช่วยเหลือก่อน
ใช่
อืมแล้วเขาเล่าว่าเขาไปโดนเจออะไรมาบ้างฮะ
เขาบอกว่าทะเลาะกับสามี แล้วโดนตีโดนยึดโทรศัพท์
อืม ครับ
ก็ถามเขาว่า จำเบอร์โทรญาติได้ไหม จำไม่ได้เลยสักเบอร์
อืมเพราะแฟนเขาเอาโทรศัพท์ไป
อืม ใช่
อืม เขามีร่องรอยการถูกทำร้ายไงบ้างฮะ
มี แก้มเดี๋ยวนะ
อืม
แก้มขวา แก้มด้านขวา
ครับ
ค่ะ
อืม แล้วเรานั้นเลยประสานสส
ใช่
เพื่อเพราะอะไรครับทำไมถึงประสาน
เพราะว่าหนึ่งคือเขาอยากกลับอุบล เขาอยากกลับอุบล
ครับ
ค่ารถล่ะ
อืม
แล้วอุบล ถ้าปลอดภัยเลยก็ไปขึ้นที่อ่าว
ครับ
ก็ต้องโทรหาสส
ครับอืมครับ ถึงโทรหาสสนะฮะ
เพราะว่า มัน สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย มีคนเดียว ช่วยได้ท่านสส
เออ
หนึ่ง
อืม
ใช่
เราก็เลยตัดสินใจ
ท่านขวัญเลิศ
อืม
ช่วยได้คนเดียว
เราก็เลยตัดสินใจโทรหาก่อนเลย่
ใช โทรหาท่าน
อยากขอบคุณเลยท่านสสมาครับ
จ้าขอบคุณมากๆเลยจ้ะเพราะว่า มันแบบ สงสารน้องเขาว่า สงสารเด็กด้วย
ครับอืมครับผม
<laughs> จ้ะ